Dictation น้องข้าวปั้น Level5 MA นะคะ 2 3 47 97 3 ตอบค่ะ
152
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไป 25 ลบ 3 44 1 60 ตอบค่ะ
127
ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 1 43 1 80 4 ตอบค่ะ
129
129 ถูกต้องอีกข้อหนึ่งนะลูก 64 ลบ 8 ลบ 1 3 63 ตอบค่ะ
123
123 ขออีกรอบหนึ่งข้อนี้ 64 ลบ 8 ลบ 1 3 63 ตอบค่ะ
121
ถูกต้องค่ะ เก่งมาก